ปกติเนี่ยถ้าเราซื้อน้ำกินเนี่ยอันเนี้ยขวดละ7 บาทได้แค่นี้เอง แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะใช้เครื่องกรองน้ำทุกคน มันก็จะแบบช่วยให้เราประหยัดได้เยอะ มันประโยชน์ก็คือ2อย่างเลยก็คือทำอาหารด้วย แล้วก็ ใช้ในการดื่มได้ด้วยนะทุกคน ได้ประโยชน์ทั้งคู่เลย นี่ วันนี้เราได้เครื่องกรองน้ำอันใหม่มาทุกคน ตัวนี้เป็น Philip Water AUT 1211 นะทุกคน เฮ้ย ตัวนี้เขามีคู่มือมาให้ด้วยนะ เป็นภาษาไทยเรียบร้อย นี่ ภาษาไทยจ้า ติดตั้งง่ายแล้วก็ไม่เกะกะพื้นที่นะทุกคน เนี่ย ดูสิ ในกล่องก็จะมีสายนะต่อกับตัวเป็นท่อน้ำดีแหละ ต่อกับตัวก๊อกตัวนี้เขามีตัวก๊อกตัวนี้มาให้ด้วย นี่ อุ้ยสวยนะเนี่ย ดูดิ ตัวก๊อกเขาก็ดีนะ เป็นเงาเงาเป็นเล็กๆ แบบมินิมอล มีคำว่า Philips อยู่ตรงนี้ สวยเลย ตัวที่ติดฐานก๊อก เทปพันประปา ท่อประปา อะไร อันนี้เป็นแบบ แยก สองทาง จะมีซิงค์ก๊อกน้ำเนาะ ซิงค์ที่เป็นก๊อกน้ำอ่างล้างจานอยู่แล้วใช่ปะ แล้วก็มี เราก็ต้องต่อเป็นทางแยกไปสำหรับตัวนี้ที่เราจะไปต่ออีกอันหนึ่งก็คือเป็นเครื่องกรองน้ำ นี่อุปกรณ์ทั้งหมดก็มีเท่านี้ แล้วก็ตัวของเครื่องกรองทุกคน ถ้าอยู่คอนโดใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไปซื้อน้ำขวดกินอ่ะ ซื้อน้ำขวดกินมันก็เปลืองนะทุกคนแบบ แล้วก็มันก็แบบว่าใช้พลาสติกเยอะด้วย คือเวลาเราซื้อน้ำกินใช่ไหมมันก็จะมีขวด เยอะแยะมากมายเลย แล้วตอนนี้ที่บ้านคือแม่เราอ่ะ ทำอาหารเยอะอยู่แล้ว ก็ยิ่งเหมาะ รูปทรงมันสวย รูปร่างมันดีอ่ะ รูปร่างมันสวย แล้วก็แบบมันเล็กอ่ะ มันดูเหมือนไอ้นี่เลย เคสอะไรนะ เคสคอมอ่ะ เคส CPU เลยอ่ะ ดูดิ เฮ้ย แล้วก็ถอดออกมาได้เลยแบบนี้ ง่ายอ่ะ ง่ายมากเลย สวยด้วยสีขาวแบบมินิมอล เพราะว่าปกติเราชอบสีขาวๆอยู่แล้วไง นี่เราลองถอดออกมาแบบนี้นะครับ ดูสิมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นไส้กรองอะทุกคน ตัว CP ตัวเนี้ยเขาแบบว่า อนุภาคเช่นสนิมทรายคอลอยนะทุกคน อู้กรอง3ชั้นเลยนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คืออะไร อันนี้กรองฝุ่นละอองแล้วก็แบคทีเรียทุกคน ตัวนี้นะ จุลินทรีย์นะกรอง แล้วก็ตัวนี้กรอง คลอรีน สีกลิ่น สารมลพิษและสารอินทรีย์ กรอง3ชั้นเลยอ่ะ ก็ถือว่ากรองเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้ อ๋อ มันเป็นแรงดันนี่ อย่างนี้ทุกคน นี่ไส้กรองเขา โอ้โห ดูดีมีมาตรฐานนะเนี่ย สวย สวยแม่สวยยันไส้กรองเลยทุกคน <laughs> สมแล้วที่เราอยากได้มาตั้งนาน แบบนี้ โอเค เล็กแบบที่เราคิดไว้เป๊ะๆเลย คือเอาเดี๋ยวจะเอาไปสอดตรงใต้ซิงค์อ่ะ เพราะมันแบบ จะได้แบบพอดีกับที่วางตรงใต้ซิงค์เลยอ่ะ เล็กมาก ใต้ซิงค์พอดีเลยจ้า เดี๋ยวนะ นี่ไง ตรงนี้เราจะไปวางไว้ตรงนี้ คือ ใต้ซิงค์ของเราวางได้ตรงนี้พอดีเลย ใช่ เป๊ะๆเลยทุกคน
นี่แหละเป็นจุดที่เราจะวางก๊อก เราจะวางตรงนี้ทุกคน นี่นะทุกคนช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนี่เราได้มาแล้วนะ
เนี่ยผมก็เปิดล้าง
ก๊อกน้ำสวยงาม
อ๋อ
ปิดสนิท นี่แต่ครั้งแรกต้องเปิดไว้ก่อนนะ10 นาที นี่แล้วก็ ด้านใต้ซิงก๊อกจะเป็นแบบนี้ นี่ลองกดน้ำดูหน่อย ด้วยความว่องไวแป๊บเดียวเต็มแก้วแหละ นี่ปิดสนิท น้ำใสสะอาด เปิดหันซ้ายหันขวา หันซ้ายหันขวาได้ แล้วก็ปิด นี่สนิทแบบนี้เลย นี่ ดีมากทุกคน สะดวกแล้วก็ไม่เกะกะที่ เพราะว่ามันไปอยู่ด้านล่างแล้วเนาะ นี่ลองกรอกน้ำดูหน่อย แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เต็มขวดแล้ว เรียบร้อย ไม่ต้องไปซื้อน้ำกินให้เปลืองเงินนะทุกคน นี่ได้น้ำมากิน แล้วก็ด้านล่างซิงก็ไม่เปลืองพื้นที่เลย นี่เราเอาของเก่าของเดิมมาวางเนี่ยเห็นไหม ไม่กินที่เลย แบบดีมาก เดี๋ยวเรามาลองดื่มน้ำหน่อยสิ น้ำสะอาดรสชาติดีนะทุกคน อร่อย แล้วก็ปรุงอาหารสะดวกมาก อยากใช้ก็กดเลย สบายๆ นี่แบบนี้ บิดแล้วก็ได้น้ำมาใช้ประกอบอาหารได้ทุกคน สะดวกมากๆ
การเปลี่ยนไส้กรองก็ไม่ยากนะทุกคน นี่ ก็แค่แบบว่าถอดฝาตรงนี้ออกมาใช่ปะแล้วก็ บิด เนาะก็คือตัวกรองตัวนี้มันจะมี 3 อันนะทุกคนที่เป็น CP ที่เขียนว่า CP ตัวเนี้ยแล้วก็ UF แล้วก็ CB นะครับก็คือตัวเนี้ย อายุการใช้งานอ่ะมันจะอยู่ได้ถึง 1 ปีเลยนะตัวบนนี้ได้ 1 ปีส่วนตัวเนี้ย ได้ 2 ปีตัวเนี้ยก็ได้ 1 ปีเพราะว่าตัวนี้มีถ้าดูจากในคู่มือนะทุกคนก็คือตัวนี้เขาจะมีความสามารถในการกรองน้ำ 7,300 ลิตรตัวนี้ความสามารถในการกรองน้ำ 3,650 ลิตรนะทุกคนตัวนี้ก็ 3,610 ลิตรเพราะฉะนั้นตัวนี้จะอยู่ได้นานสุดนะทุกคนการเปลี่ยนไส้กรองก็ง่ายๆเราแค่หมุนทวนเข็มนาฬิกาเนาะมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นล็อกตรงนี้เนาะทุกคนตรงนี้ล็อกตรงนี้บิดออกนะทุกคนก็คือเหมือนกันทั้ง3อันเลยทุกคน ก็คือเราแค่บิด ออกมาแบบนี้นี่แค่นี้เอง ง่ายๆทุกคน เปลี่ยนง่ายๆ แต่ว่าก่อนจะบิดก็คือเรา ไปปิดวาล์วน้ำตรงนั้นก่อนนะทุกคนวาล์วน้ำด้านบนก็คือจุดจ่ายน้ำด้านบนอ่ะไม่ให้น้ำมันเข้ามานะทุกคนแล้วก็เอาใส่กลับเข้าไปใช่ไหม แค่นี้เอง ก็บิดออกมาง่ายๆนี่แบบนี้ นี่ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปแบบนี้ ก็บิดออกมา นี่ แล้วใส่กลับเข้าไป แบบนี้ นี่อะไรการเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนไม่ยาก แล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยทุกคนคือ ไอตัวเครื่องกรองเครื่องนี้เขาไม่ต้องเสียบไฟอะไรทั้งสิ้นนะไม่ต้องใช้ถ่านไม่ต้องใช้ไฟอะไรเลย สบายสะดวกสบายประหยัดไฟมากไม่ต้องต่อสายไฟให้ยุ่งยากทุกคนคือ ชีวิตง่ายอ่ะไม่ต้องมาแบบมานั่งเสียเวลาหาจุดต่อสายไฟจุดนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็กรองถึง3ชั้นอ่ะทุกคน มั่นใจเลยว่าแบบ เราได้น้ำสะอาดกินเนาะ
Philip Water AUT1211 นะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ไปกดตะกร้าด้านล่างได้เลย เราปักพิกัดไว้ให้แล้วนะ คลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะ ไปดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อนแหละ อย่าลืมนะ Philip Water